เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยิน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ มาจากอะไรลมมันแรงว่ะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่หน้าสภ.เมืองสมุทรปราการ สืบเนื่องจากน้องสราวุธ ที่ ร้องเรียนไปที่เพจเกรียงไกรไทยอ่อนกรณีที่ โดน เรียกชื่ออะไรนะสอบสวนหรือสืบสวน ชุดสืบสวนเมืองสมุทรปราการ ครับทำการล่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้า แล้วมีการเรียกรับเงิน 15,000 ไม่แลกกับการไม่ดำเนินคดีนะครับ น้องสราวุธก็เลยร้องเรียนมาที่ป๋าเกรียงไกร น้องธนพลโทษที น้องธนพลก็เลยร้องเรียนไปที่ป๋าเกรียงไกรแล้วก็ป๋าเกรียงไกรก็พาไป แจ้งความนอกพื้นที่โดยไปแจ้งความที่สภ.เมืองหนองบัวลำพู แล้ว สารวัตร ได้ทำเรื่องสอบปากคำเบื้องต้นที่สภ.หนองบัวลำพูแล้วก็ส่งมาที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับวันนี้ท่านสารวัตรก็ เรียกสอบปากคำเบื้องต้น หลังจากที่สอบปากคำเสร็จ ก่อนหน้านี้มันมีหมายเรียกพยานไปใช่ไหม เดี๋ยวขอดู อันนี้เป็นหมายเรียกพยานนะครับซึ่งน้องเขาเป็นในฐานะพยานนะครับ ก็ได้มาทำการสอบปากคำ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่งลงมาเมื่อกี้ สารวัตรจะทำเรื่องส่งไปที่ปปช.นะครับเพื่อ ทำการสอบเบื้องต้นอีกทีนึงว่ามีมูลหรือไม่มีมูล แต่เบื้องต้นเราได้ทำการตามกระบวนการของกฎหมายไปแล้วนะครับต่อไปก็รอฟังความคืบหน้า อาจจะต้องมีการเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมอีก1 หรือ 2 รอบเนาะ กระบวนการยุติธรรมมันเป็นอย่างนี้ ประชาชนทั่วๆไปเลยไม่มีใครอยากที่จะ สู้ กับพวกที่ ถูกกฎหมายนะครับ การที่ประชาชนจะร้องเรียนหรือดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่ทำผิด มันเป็นเรื่องยากลำบาก เลยไม่มีใครอยากเสียเวลา แล้วเจ้าหน้าที่ชั่วๆส่วนใหญ่ก็จะได้ใจนะครับแต่ต้องขอบคุณน้อง ธนาพลใช่ไหม ขอบคุณน้องธนาพลที่เสียสละ เอาความจริงมาเผยแพร่ เอาตำรวจชั่วๆออกจากราชการนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกันรักษาสิทธิ์อย่าไปสนับสนุนตำรวจที่ไม่ดีไม่ชอบนะครับ ทำผิดก็ต้องรับผิดนะครับการที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย คุณไม่ได้มีหน้าที่มาบังคับเรียกเงินจากประชาชน ถ้าประชาชนท่านใดโดนขูดรีดจากเจ้าหน้าที่ ส่งเรื่องร้องเรียนมาที่เพจนักรบด่านเถื่อนหรือส่งเรื่องร้องเรียนมาที่สมาคมนักรบด่านเถื่อน หรือส่งไปที่ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน เรื่องไหนที่มัน ไม่ดีกับสังคมหรือประชาชนถูกยัดเยียดถูกขูดรีด พวกเราและทีมงานพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับ ทุกๆกรณี โดยที่ไม่เสียตังค์สักบาท ที่เดินทางไปหนองบัวเสียตังค์ไหม ไม่ ก็ไอเดินทางมานี่อาจจะเสียตังค์เพราะว่าครั้งนี้ยังไม่ได้เตรียมการ ที่จะช่วยค่านี้ให้ที่แรกพี่คิดว่าจะเบิกค่าพยานได้เพราะว่ามีค่าพยานเราโดนเรียกมาฐานะพยาน ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะติดต่อทางป๋าเกรียงไกรอีกทีเรื่องสนับสนุนค่าน้ำมันที่น้องมาให้ปากคำในวันนี้ ผมแล้วก็น้องมานะนะครับแล้วก็น้อง ธนพล ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจอันนี้รายงานความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อคืนป๋าก็ได้มอบภารกิจมาให้แล้วสรุปวันนี้ก็มาตามภารกิจเรียบร้อยสอบปากคำเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนวันนี้ผมแจ็คแซ่ล้อแล้วก็น้องธนพลน้องมานะแล้วก็อีกคนนึงมาเป็นเพื่อนกับน้องธนพล ขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ